ลงอันนี้เจ็บข้อเท้าสปริงข้อเท้าลงไปเท้ายกส้นเท้าขึ้น ยกส้นเท้าขึ้นเยี่ยม5 ครั้งเริ่ม เจ็บยังไง เซเว่น มันหนักตรงไหนเนี่ยไม่มีอะไรต้องหนักนะหุ่นดีขนาดนี้เอาใหม่2 ครั้งที่สูงๆอ๋อดูแล้วทำไมโดดไม่ได้เพราะเธอไม่แทงเข่ามาข้างหน้า ถ้าแทงเข่ามาข้างหน้าโดดได้สูงเอาเข่ามาข้างหน้าโดนสูงน่ะเห็นไหมอีกครั้งหนึ่ง สูงกว่าเดิม เข่ายืดอก5 ครั้งเร็ว คราวนี้เข่าชิดอก10 ครั้งนะตัวอย่างโดดหมุนหมุนหมุนเด้งดึงมาเลย10 รอบเร็วเยี่ยม อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น พอแล้ว เดี๋ยวเวียนหัว สองอันนี้พาวอมไปเริ่ม
ออกเข้าไป
เลย พูดให้ชัดนะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา รู้จักไหมซ้ายขวา
กดคอ
ขอไว้ด้วย มาด้านนี้
ด้านข้าง
ทำตามพี่เขาดูพี่เขา หน้าขาโอเค
บิดไหล่
ไป โอเค ไป กินเยอะๆเลยลูก เยอะๆเลยมีขี้เกียจด้วย การบ้านเยอะจังเลย
เช็ค
เช้งคือเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างครับ เก่งมากเก่งมากลูกน้อง
มือไหลเข้า
ไม่ทำเสียง เสียมารยาทนะ หมุนเข้าอันนี้หมุนออกแล้วพอคุณ
เช็ค
เช็คคือหมุนกลับเลยหมุนออกเร็วหน่อยเร็วหน่อยป้องกันการบาดเจ็บลูก เวลาจับเป้าจับอะไรสบาย
เร็ว
เอวอยู่ไหนครับอินเตอร์เอวอยู่ไหนหมุนดีๆดูในกระจกสิ ไหนฮะเอวหมุนเร็วเอวดีขึ้นทำดี ดีขึ้นดีขึ้น
เช็ค
เปลี่ยนข้างครับ ไหนทำด้วยเอวอยู่ไหนครับหมุนเอวนะหมุนเอวใช่
หมุนขาเข้า
ยกลงหมุนเข่าเข้าหมุนเข่าหมุนเร็วหมุนเลยหมุนเลย ครับทำเร็วครับ
เช็ค
หมุนออกหมุนออก
เตรียมตัวเยอะ
ยืดโอเค
มือเท้า
สะบัดมือสะบัดมือทำมือสะบัดเร็วสะบัดเลยครับโอเคเก่งมาก สะบัดเลย ก็เดินทำเป็นทำเลยนะครับเดี๋ยวทำเลย
เจ็บ
เดี๋ยวเปลี่ยนข้างสะบัดเลย ดีขาด้วย ขาจะได้ไหม
เจ็บ
ข้อเท้าจะได้ไม่พลิกไงครับขากว้างหันหน้าไปขาหอม ย่อขาหน้า
สั้น
ส้นเท้า สายสูงทำเลยครับ ทำไว้ โอเค กว้างเลยกว้างเลย
รองเท้า
กดเยอะๆ
เจ็บ
ได้นะ นิ่งไว้นิ่งไว้ ขากว้างลูกขากว้างนิดนึงโอเคดีมาก
สั้น
ส้นเท้า หลังตรงหลังตรง อาซียาดาคนสวย
รองเท้า
เดินเท้าครับ
สวัสดีครับ
ขยับขึ้นขยับลงหาที่ว่าง เจมนั่งยองๆก่อนนั่งเหมือนกบเหมือนท่ากบไหมกบจะกระโดดน้ำมันนั่งยังไง ไปอยู่ตรงนี้นั่งท่ากบนี่เหมือนพี่เขาแล้ว
ดินครับดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้เลย
เตรียมตัว เยี่ยดังสี่ขาครับ ขาไปเลยขาไม่ชนกันขาไม่ชนกันไปเก่งมากครับขาตึงนะลูกโอเคนิ่งไหมเยี่ยมโอ้ตัวอ่อนมากเลยนิ่งไหม ยกก้นขึ้นแยกขาออกลูก แยกขาออก แยกขาออก โอเคเก่งมากดีมากดีมาก นับพร้อมกันนะ นั่งลงแยกขาออกครับ ตั้งสองแยกขาออกนั่งลงก้นถึงพื้นลูกตอนนี้ก้นถึงพื้นแยกขาออกจับข้อเท้าก้มลง ก้มลงสายแดงนะ เสียงเบามากเลย อุ้ยมีทั้งสองคนท้วนเดี๋ยวเท้ามาข้างหน้าขาตึง ก้มแต่ปลายเท้า สวัสดีครับถอดรองเท้าด้วยลูกถอดรองเท้าด้วย ถอดใส่รองเท้าตัวเองไว้ก่อนเร็วเร็วน้องถอดเองลูกถอดเองเลยลูก ก้มลง สายเหลืองส เขียวสายฟ้านะ สวัสดีผู้ปกครองหรือยังแค่ไม่เจอหรอกก้มก้มด้วยโอเคฉีกขาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยฉีกขาไป ฉีกขาเลย คุณครูบอกว่าถุงเท้าไว้กับรองเท้าหนูไปแก้ปัญหาเอง รองเท้าอยู่ตรงไหนครับไปสอบไหม แน่ ไม่ฟังนะเนี่ยรองเท้าอยู่ไหนลูกเร็ว จำได้ไหมเอ่ย ฝ่าเท้าชนกันดึงหน้าลำตัวก็ลงไปไว้ก้มลงลูกต้อง ดูฉีกขาตรงนี้เลยกับพี่กับน้องนะครับ ตรงแยกขาออก ฉีกขาออกขย่าแยกขาออก ขย่าทำตามค่ะ เร็ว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  โอเคดีมากขาตึงๆกว้าง กว้าง ก้มลง นับพร้อมกันนะ พับเข่าสองข้างเอ็นหลังนอนลงไป อย่าเล่นอย่าเล่น ขามันจะลงมันเกิดยืน นี่คือที่ว่างคุกเข่าลง นอนลงเห็นไหมก็ไม่ชนนะลูก เรียนรู้การแก้ปัญหาป.1 ป.2 ป.3 ป.4 นับ ตั้งเข่าขึ้น โอ้ยทำหน่อยทำหน่อยเดี๋ยวหลังคอม ตั้งเข่าขึ้นตั้งเข่าขึ้นนี่นะลูกนะเดี๋ยวเราไปทำให้ มาใหม่ทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปมือ ฟังแล้วทำตาม ไปข้างหู เอาหอมฟังก่อนนะ ใจเย็นๆพร้อมๆกัน ยกตัวกับหัวขึ้นด้วยเริ่มสะพานโค้ง สะพานโค้งยืดตัวขึ้นนับพร้อมกันนับ แบมือ ลงนอนลง ลุกให้เร็ว ยืนเร็วยืนเร็วหนึ่งสองเร็ว ยืนได้ตรงจุดตัวเองแถวตัวเองอยู่ไหนยืนได้ตรง คุณนีนดูด้วยแถวอยู่ตรงไหนโอเคเดี๋ยวจับคู่ให้ใหม่หันหน้าคู่ก่อน เดี๋ยวจับให้ใหม่ ไม่มีอะไรที่ศูนย์เปล่าปังปังหันมาดูค่ะ เนี่ยกาดขวาพอเปลี่ยนกาดเอี้ยกาดซ้ายเอี้ยบางคนไม่รู้ว่าต้องยืนขนาดไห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 นบางคนกาดกว้างมากบางคนกาดแคบมากอันนี้จะเป็นตัวช่วย 1 ก้าวพอดี พอเปลี่ยนเอี้ยเห็นไหมเอี้ย เอี้ยเอี้ยเอี้ยเธอคล่อง เธอเตะได้ทั้งขวาทั้งซ้าย นะครับ อาก้าวยืนดินยืน สมมติว่าอาก้าวทำก่อนดินนับดังๆขาขึ้นอยู่ข้างใน กระโดดเปลี่ยนเอี้ยด้วย อย่ามั่วอย่ามั่วฟัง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  ดูคุณครูนับ เอี้ยด้วยเอี้ย นับหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันนี้คือแบตเตอรี่ low แบตเตอรี่ on ถ้าคุณจะนับนี้ทำหนึ่ง สองโอเคลุกให้เร็ว คนชนะได้ทำก่อนเป่าเย้ ชกมา นี่ดูกู เย้ เต็มตัว ไปสี่ขาเปลี่ยนเริ่มนะดังเย้ นี่ดูกูไปดูกูไปดูกู เร็ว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  เร็ว ทีละคนดูครูนะไม่มาก่อนมาก่อนก็ถูกกัน เร็วเร็วเร็ว หนึ่ง สอง งาน ฟังกู ยืนดีๆปล่อยมือ step ต่อไปเมื่อกี้เปลี่ยนการแล้วหลายคน ไม่ชินกับการตั้งการ์ดเธอนั่งทำไมนโมบอกด้วย ให้ทุกคนเอามือ จับคอเสื้อไว้ อันนี้จะฝึกในการตั้งการ์ด ไปเฉพาะขาโอเคแสดงว่าการเราลงอยู่โอเคเนี่ยเหมือนเดิมเอี้ยเอี้ยเอี้ยจับไว้ แต่ตอนนับเอามือลงได้ไม่ใช่หนึ่งสองสองแล้วรัดคอพอดีเลย โอเคนะ คนชนะทำก่อนเป่าเย้เจ้าไป จับคอเสื้อด้วยบอกเพื่อนด้วยไปเริ่มไปเอี้ยเลยขึ้นมา ขึ้นมา เร็วเลยเร็วเลยหนึ่งสองเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยหนึ่งสองหนึ่งสองเร็วเลยเร็วเลยหนึ่งสองมาเลยเลยเลยไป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 เลย ไปเลยหนึ่งสอง จับไปเร็ว หนึ่งสองเร็วมาเร็วโดนเลยโดนเลย 1 2 1 2 2 มาเร็ว1 2 1 2 เร็ว เอามาเร็ว โดดเร็ว1 2 เร็ว 1 2 เร็วขาเร็วขาเร็ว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  1 2มาโดด เร็ว 1 2เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว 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 ตั้งนับกัน ยืนแขนตรงแขนตรง นับด้วยนับด้วยเร็วเร็วนับด้วย นับด้วยนะเร็วนับด้วยนับด้วย นับด้วย พี่ทำนับด้วยนะเอามาเลย เอาไปเตี้ย เตี้ยนับกัน เร็ว โดดเร็ว1 2ขากว้างโดดพีนับก่อนเตี้ยหนึ่งเตี้ยด้วยเตี้ยด้วยเตี้ยด้วย นับดังๆเปลี่ยนพีกับโซเฟียนับด้วย นับยืนนับก่อน พี่ดัน1 2นับ อย่าได้นับอย่าได้นับ ดาวแล้วก็หนึ่งเหรียญไป เปลี่ยนเตี้ย นับเลย เดินมาเดินมาเดินมาเร็ว เร็ว1 2เร็ว เดินมานี่แขนเหรียญไป แขนเหรียญไป เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเลย เปลี่ยน เร็วเร็วเร็ว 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 มัน นั่งลง หลังให้ตรง จำคู่ตัวเองไว้นะจำคู่ตัวเองไว้ สายขาวยืน สายขาวยืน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 ไปดื่มน้ำก่อนนะยืน ยาดายืนรอก่อนรอก่อน เวลานั่งลงทาดายืน ทาดายืน ดิ เอ็งจี้นโมอยู่นี่ไปรอกันนอกพร้อมไปช่วยดูแลด้วยนะ ชิด ยิงไงไปสายขาวไป
ขอแค่ใบขีด
ไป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 เร็วไปไปอยู่สองสี่1 2 3ตลกเลย อย่าไกลเกินไป สองสี่โอ้ ยื่นหมัดออกมา เนี่ยวัดระยะ ใจเย็นๆ นี่ นี่วัดระยะล็อกไว้กำแน่นๆสองมือก็ได้ชกตัวนี้ เวลาชกดูหันมาดู อย่ากลัวเจ็บถ้าเธอชกแบบนี้เอี้ยอันนี้เธอเจ็บ เทควันโดเน้นใช้แรงทะลุไปเลยเอี้ยแบบนี้ไม่เจ็บแต่ถ้าเธอดึงมาเอี้ยอันนี้เจ็บเอี้ยไม่เจ็บเอี้ยเจ็บ เจ็บ ไม่เจ็บโอเค กำไหมตรงๆเลย นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบ แต่ไม่ใช่จับเล่นๆอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์เลยกำแน่นๆอย่ากลัวเจ็บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเปลี่ยนลุกให้เร็ว คนชนะจับเป้าก่อนเป่าเย็นครับ แล้วจับก่อนนะครับ ขี่ม้าชกย่อลงย่อลง คนจับเป้าย่อลงย่อลงยืนขึ้นยืนขึ้น เตรียมตัวเชียร์ดังนับดัง10 ครั้งเปลี่ยนเริ่มไปแล้ว หนึ่ง เลย นี่ด้วยนี่ด้วยกำ นี่ด้วย สลับกันหนึ่งสอง หนึ่งนี่ด้วยสองแรง เร็วเร็วเร็วย่อลง ย่อลงเร็วเร็ว เร็วเร็วมีคนแล้วมีคนแล้วมีคนแล้ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว มัน ชกตรงๆไม่ต้องลีลาอะไรย่อลงกำหมัด นี่ตรงๆเลยอย่ากลัวเจ็บ นี่เองเกียร์ดัง ดัง ชกหนึ่งสองครับ สาม สี่ ห้า หก ไม่ต้องมาเวียนขอแค่ตรงนี้หนึ่งสอง10 ครั้งแล้วไปเร็ว แรงแรงแรง แรงแรงชกมา ชกมาเต็มตัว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 ชกมาเร็วเนี่ยหนึ่งแรงแรง แรงนี้ด้วย นี้ด้วย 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 เร็วเร็วเร็ว อย่าเล่น นิสัยไม่ดีนะเล่นอย่างเงี้ย ทำดีๆทำไมเยอะดัง แรงแรง เปลี่ยน หนึ่ง สอง น้ำด้วยน้ำด้วย เร็วเร็วเร็ว เร็วพาทำด้วยพาทำด้วยเร็ว เร็วเร็ว แรงเลย สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อยเร็ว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  เร็ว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  อันนี้ชกชกมาชกมาชก หนึ่งสอง สามกำกำชกมาสี่ห้าหกเจ็ดกำแน่นแปดเก้า10โอเค เปลี่ยนจับ กำแน่น ชกชกหนึ่งสองใครที่สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ดีมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเคเปลี่ยน ลูกจับไปจับ ชกชก อย่างนี้หนึ่งนับได้หนึ่งเร็วเร็วสูงหน่อยสูงหน่อยการชกเตี้ยเตี้ยเร็ว เตี้ยดัง ข้างเดียวเหรอถนัดข้างเดียวเหรอกำแน่นสองมือลูกกำสองมือแรง ชก โมจับโมชก เดี๋ยวชกจับให้น้องชกเร็ว ไปนี้ด้วย เร็วเร็วเร็วพี่พาช้าเสียเวลามากเลย อาจับ โมจับตรงนี้ เดี๋ยวลงกันมาเร็ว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  กำหนึ่ง กำหนึ่ง ดังสอง แรงแรงไป ลงอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีอย่างนี้อย่างนี้ ครับ หนึ่ง อย่างนี้ด้วย นี่เร็วเร็ว เร็ว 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 เปลี่ยน แรงเร็วเร็วแรง สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย หนึ่งสอง สามสี่ ห้าดีมากนะดัง หกเจ็ดแปดเก้า เร็วเร็วเร็ว มัน ก็วางดัง ย่อลง คุณไม่ได้ให้นั่งฟังให้จบ
ครับทุกคน
นะ ไปยืนคุณไม่ได้ให้นั่ง ย่อลง ย่อไม่ได้แยกแขน ปล่อยเลยยืนโอเคหัว โอ้ยขามาเลย ไหล ขา นโมต้องแพ้เด็กนะหัว ไหล โอ้ยเสียงเบาขอให้แพ้ขา ไหล เป้า เอาไหมหัว คนชนะได้ตีก้นเบาๆสองที หัว ไหล ขา ไหล ขอให้หลังค่อมเลยพวกนี้เลย ยืดออกมาดีๆหัว ไหลเป้า ตีก้นสองทีตีก้นสองที ตีก้นเบาๆสองที หนึ่งสองโอเค หัว น้ำมนต์เป็นกรรมการให้น้องนะ ไหล ขา ไหล อินดี้แพ้บ้างก็ได้นะลูกนะโอ้ยต้องอยู่ตรงกลางดิ เอว โอ้ยเสียงเบาจังเลยขา ไหล เป้า สองทีสองที เบาๆสองทีหัว หันหลัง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  หันหลังหันหลังหันหลัง พร้อมยังครับ มาพอเพียงมาเลยปล่อยเลยไม่เป็นไรน้องยังไม่ครบหัว กูหายไปไหนเนี่ยโอ้ยไหล อย่าดังๆขา ไหล หัว เป้า ตีข้างไม่ขี้โกง หนูชนะ หนูชนะตีก้นสองที หัว คนที่เอามือลอดตรงขาแล้วดึงนี้คือคนขี้โกง อย่าทำ ครูไม่เคยสอนให้โกงครูสอนให้ซื่อสัตย์แพ้ไม่เป็นไรแต่อย่าขี้โกงยิ่งเป็นนักกีฬาด้วยสอนมาแล้ว หัวไหล่ครับ ขาไหล่หัว หัวไหล่เป้า ของดี หัว สองตรง หันหลัง วางตรงกลางทิกเกอร์อย่าขี้โกง ฟัง คนชนะตีก้น10 ที หัว เสียงเบาขอให้แพ้หัว ไหล หัวไหลขา ขาไหลหัว ไหลหัวไหล ไหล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  เป้า เบาเบาเบา10 ทีเบาเบา หัว เร็วเร็วเร็ว เร็ว ถ้าเสมอก็ปล่อยยิงฉุบครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย พอแล้วเดี๋ยวตัวหัว ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ หัวไหล่เขา ปาก จมูก ตา ไหล่ เอว หัวใจ กระเพาะอาหาร เป้า